Hi สวัสดีทุกคนพบกันกับ MiniPuey เหมือนเดิม วันนี้นะคะก็จะพามาแปลเพลงจีนนะคะ ชื่อเพลงว่าหรูเหอซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของทางช่องไลน์ทีวีเรื่องอะไร แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ ก็เพลงเดิมเขาเนี่ยนะเป็นเพลงภาษาไทยชื่อเพลงว่ากีดกัน ซึ่งเพราะมากๆเลยเนาะแล้วพอมาร้องเป็นเพลงจีนก็ยิ่งเพราะไปใหญ่แล้วแบบ มันปนเศร้าอ่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละท่อนนะคะร้องยังไงแล้วก็แปลว่าอะไรไปดูกันเลย
谁能抑制爱的花期？
ท่อนแรกนะคะร้องว่า谁能预知爱的花期ก็จะแปลว่าใครเล่าสามารถทำนายฤดูการออกดอกของความรักได้
绽放时我哪也不去。
ถัดมาร้องว่า绽放时我哪也不去绽放นะคะก็แปลว่าเบ่งบานก็คือดอกไม้เนี่ยมันเบ่งบานใช่ไหมคะยามเวลาที่มันเบ่งบานเนี่ยที่ไหนฉันก็ไม่ไป ตรงนี้นะน่าจะเปรียบเทียบกับว่าพอเราได้ตกหลุมรักเนี่ยนะก็คือหัวใจเรามันเบ่งบานใช่ไหมคะตกหลุมรักเราก็จะไม่ไปรักคนอื่นอีก
花开一瞬间，为爱沉醉一时间。
ถัดมานะคะก็ร้องว่า花开一瞬间为爱沉醉一世间เพื่อนๆเห็นไหมเขาแต่งได้เพราะมากคือมันสอดคล้องสัมผัสกัน花开一瞬间นะคะก็แปลว่าดอกไม้เนี่ยนะผลิบานเพียงชั่วเวลาเพียงพริบตาเท่านั้นแต่ว่าเราเนี่ยนั้นหลงไหลในความรัก为爱沉醉เนี่ยนั้นหลงไหลในความรัก一世间ก็คือตลอดชีวิตเราก็คือชั่วนิรันดร์你在小桥边的叹息ถัดมานะคะร้องว่า你在小桥边的叹息叹息ก็คือการถอนหายใจทีนี้ตรงนี้น่าจะแปลว่าการถอนหายใจนะคะของคนที่อยู่ข้างสะพานเล็กข้างสะพานน้อยเฉียวเฉียวก็แปลว่าสะพานเล็กสะพานน้อย
初次遇见时的心悸。
初次遇见时的心悸心悸แปลว่าใจสั่นก็คือเวลาเรารักใช่ไหมคะตกหลุมรักเนี่ยใจเราจะสั่นตุบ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 หัวใจที่สั่นไหวนะคะตอนที่พบกันครั้งแรก初次遇见ก็แปลว่าพบกันครั้งแรกนั่นเอง
任往事是如烟，遇见你是永远。
ถัดมาร้องว่า任往事去如烟遇见你已是永远อันนี้ก็เล่นสัมผัสเสียงเหมือนกันนะ任往事去如烟ก็แปลว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันผ่านไป ดุจดั่งควันก็คือมันผ่านไปเร็วมากใช่ไหมคะควัน มันแบบหายไปเร็วมาก ต่อมา遇见你已是永远遇见你ก็คือการที่เราได้พบกับ คุณ มันคือ永远ก็คือนิรันดร์ตลอดไปก็คือเราได้พบกับเขาเนี่ยเรื่องของเรื่องราวนั้นน่ะมันก็กลายเป็นนิรันดร์ ลึกซึ้งไหมลึกซึ้งนะ
山盟海誓一生如沙，从指尖流去。
ถัดมานะคะก็คือ山盟海誓你身如沙从指尖流去山盟海誓คำนี้นะคะก็จะเป็นคำสุภาษิตของทางจีนนะแปลว่าแบบสาบานว่าจะรักกันตลอดไปเนี่ยตราบเท่า ฟ้ากับตราบเท่าภูเขาและแม่น้ำเนี่ยนะมันจะหายไปความจริงมันก็ไม่หายไปเนาะมันก็ยังคงอยู่นะคะประโยคทั้งประโยคนี้ก็จะแปลว่าคำมั่นสัญญาเนี่ยพัดปลิวไปดั่งเม็ดทรายนั่นเอง
天若有意，为何相遇，却灵犀相遇。
ถัดมานะคะ天若有意为何相遇却吝惜相聚เนี่ย天若有意แปลว่า หากฟ้าเนี่ยนะมีความเป็นธรรม为何ทำไม为何相遇却吝惜相聚ทำไมให้พบกันแล้วแต่กลับ却นี่แปลว่ากลับ กับ吝惜相聚吝惜นะคะเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้ในภาษาที่เราพูดกันเนาะ吝惜เนี่ยมันจะตรงกับคำว่า舍不得ที่แปลแบบว่าเสียสละไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบ เรายังติดอยู่กับตรงนั้นอยู่นะคะมันก็จะแปลว่าหากฟ้าเนี่ยนะมีความเป็นธรรมทำไมพบกันแล้วกลับไม่ให้ได้อยู่ด้วยกันล่ะ นี่
万里迢迢千里，未曾能把我阻拦。
万里迢迢江山未曾能把我阻拦万里迢迢เป็นแบบสุภาษิตสำนวนนะคะว่าระยะทางที่มันเนี่ยยาวไกลมากๆเลยนะ ระยะทางที่มันยาวไกลแม่น้ำเนี่ยนะก็ไม่สามารถ กัดกั้นฉันได้กีดกั้นฉันได้
万里蓬江山只需我转念一闪。
ถัดมา万里澎湃江山只需我转念一闪คำว่า澎湃นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ การ อุปมาเสียงนะคะ ก็คือเสียงของแม่น้ำเนี่ยนะที่มันซัดเข้ากันกับ ภูเขานะ เพราะเจียงซานเนี่ยนะจะแปลว่าแม่น้ำและภูเขา ซึ่งอาจจะเล่นคำกับคำก่อนหน้า ก็คือเจียงฉุยที่แปลว่าแม่น้ำเจียงฉุยกับเจียงซานนะคะ ต้องขอบอกว่าตรงท่อนนี้พ่อไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่只需我转念一闪转念เนี่ยมันแปลว่าเปลี่ยนความคิด只需我转念一闪เพียงแค่ต้องการให้ฉันเปลี่ยนความคิดหรอ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจประโยคนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยจ้า
万里光阴我归心似箭，万里
万里光阴我归心似箭光阴แปลว่าวันเวลานั่นเอง วันเวลาที่มันยาวไกล เห็นไหมคะว่านหลี่เขาเล่นมาอีกละ ก็คือว่านหลี่จริงๆมันคือหมื่นลี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแปลให้มันเป็นภาษาไทยหน่อยก็คือยาวไกลนั่นเอง กุยซินซื่อเจี้ยนนะคะ เป็นสุภาษิต ซึ่งแปลว่าแบบใจของฉันเนี่ยนะ เหมือนดัง ลูกธนูนะที่มันแบบพุ่งออกจากคันเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่า ใจของเราเนี่ยนะอยากจะรีบพุ่งเข้าไปหาเธอคนนั้นนั่นเอง
星河命运我不认输该如何？
如何ประโยคสุดท้ายนะคะว่านหลี่เหมือนเดิมมีว่านหลี่สี่ประโยคเลยก็ได้สี่ท่อน万里星河命运无我不认输该如何星河ก็คือกาแล็กซี่กาแล็กซี่ว่าไอ้จักรวาลเนี่ยที่มันยาวไกลเนี่ย命运无不认输该如何อันนี้ไพ่ไม่แน่ใจว่าไพ่แบ่ง วรรคถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็命运无อู命运หรือเปล่าที่แบบว่าไร้ซึ่งโชคชะตา我不认输该如何ฉันไม่ยอมแพ้ควรทำอย่างไรดี如何ทำอย่างไร
曾经走进爱的传说。
ถัดมา曾经走进爱的传说曾经เป็นการบอกว่าอดีตเนี่ยมันผ่านไปละ曾经走进爱的传说จะแปลว่าเคยเดินเข้าไปในตำนานของความรักแห่งความรัก
他说真爱不会错过。
他说真爱不会错过ถ้าตรงนี้หมายถึงมันตรงนี้หมายถึงอะไรคะก็หมายถึง传说ก็คือตำนานนั่นเองในตำนานเนี่ยนะได้กล่าวไว้ว่าความรักที่แท้จริง真爱不会错过จะไม่พลาดไปไหนแน่นอนก็คือถ้าเรารักกันจริงเราก็จะไม่พลาดห่างหายจากกันไกลไปไกล
天他终究会回来，告诉你他还爱着。
他终究会回来告诉你他还爱着ก็จะแปลว่า ในที่สุดสุดท้ายเนี่ยนะจงจิวเขาจะกลับมาบอกกับคุณว่า เขาเธอคนนั้นเนี่ยนะคำว่าทาก็คือเขาผู้หญิง ยังรักคุณอยู่
然而我的故事也许在另一部传说。
ตรงนี้เศร้ามากเลย然而เป็นประโยคหักเหนะคะหักเหจากประโยคแรกแล้ว然而我的故事也许在另一部传说แต่ทว่า เรื่องราวของฉันนิทานของฉัน我的故事也许在另一部传说บางทีอาจจะอยู่อีกในตำนานอีกเล่มหนึ่งอีกบทหนึ่งก็ได้
努力越多，他的手却离我更远了。
努力越多，他的手却离我更远了。เศร้ามาก努力越多ยิ่งเราเนี่ยนะ ขยันเข้าไปเนี่ยนะ他的手มือของเขาเนี่ย却离我更远了กลับห่างออกไปจากตัวฉันไกลขึ้นทุกทีทุกที เศร้ามากครับ
万里迢迢千纸为尘能把我
来，万里澎湃江山，此时我所念一山。万里光阴我归心似箭，万里星河命运无我不认输，该如何？如何？ความหมายเพลงนะคะก็จะประมาณนี้ซึ่งเป็นเพลงที่แบบ คล้ายๆกับเพลงไทยเขาเลยนะคะแต่แบบอันนี้แปลออกมาเป็นภาษาจีนเนาะ ก็แบบมันเป็นเพลงความรักที่แบบมันปนเศร้ามากๆก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังแบบอยากรู้ว่าเพลงหรูเหอมันแปลว่าอะไรนะแล้วสำหรับว่าใครที่แบบรู้นะว่ามันแปลว่าอะไรถ้าเพื่อแปลผิดตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะว่า ท่อนไหนสมควรแปลอย่างไรแปลอย่างไรเพราะว่าใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าละกันหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้บ๊ายบาย